สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้นะคะลิกจะมาลองแป้งผสมรองพื้นที่เคยพูดไว้นานมาเหมือนกันนะคะ ว่าอยากซื้อมาลองใช้นะถ้ามีโอกาสนะ แล้วก็ไปเจอมาจากร้านแถวบ้านนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นของยี่ห้อเมลลินเขาบอกว่าเป็นแป้งที่ดีที่สุดในไลน์ของแบรนด์นี้เลยอะแล้วก็มันสามารถปกปิดได้ดีนะคะ อันนี้ซื้อมา สองร้อยยี่สิบ บาท เรายังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเราจะมาลองพร้อมๆกันว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อแป้งที่ละเอียดนะ ติดทนนานนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องพวกรังสีจาก ยู วี เอ ยู วี บี ด้วย แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นซับความมันได้ แล้วปกปิดพวกริ้วรอยนะคะ เดี๋ยวมาลองกันว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ตลับ ตลับเขาก็ธรรมดาเนาะ แต่ว่าลิเคยอ่านในเน็ตเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ดีมากนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ สีที่ลิซื้อมาเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ เบอร์สอง จริงๆอ่ะมันมีสามสีนะ แต่ว่าสี ศูนย์สาม ของเขาอ่ะมันเป็นสีเข้มที่ออกอมแดง ก็เลยไม่เอามา ก็เลยซื้ออันนี้มาที่เพราะว่ามันเป็นออกสีแบบเหลืองๆนะคะ เปิดมาก็จะมีพับ นี่ นี่นะคะ มันจะเป็นเนื้อออกสี สีเหลืองอย่างเงี้ย อืม ก่อนที่จะลงกับหน้าลิกนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูที่หลังมือ ว่ามันจะสามารถปกปิดรอยตรงนี้ได้หรือเปล่านะ ชึบ โอ้ ปกปิดได้ระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้แค่ชั้นเดียวนะคะ เฮ้ย มันให้งานผิวมากอะ คือเวลาจับแล้วมันมีความแบบ smooth นะคะ เนียนๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบหนาเกินไปนะ ทาทับรอบ ดูดิ โอ้ ใช้ได้เลยอะ เนื้อเนียนดี ข้างนี้จะลงแบบใช้แค่แป้ง อีกข้างนึงจะใช้คอนซีลเลอร์ก่อน แล้วก็ตามด้วยแป้งนะ ขอลงใต้ตาก่อน มันพอดีกับสีผิว เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีแป้งที่แบบเข้ากับผิวตัวเอง โอ้โห เนื้อดีมากอะ เนื้อดีจริงๆ อันนี้แบบพูดได้เลยว่าอยากให้ทุกคนลอง เนื้อมันแบบมีความนุ่มมากอะ เห็นปะ คือผิวหน้าของลิกอะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ แต่ว่าจะมีปัญหาพวกรอยดำ พวกรอยคล้ำใต้ตานะ เดี๋ยวให้ดูอีก เห็นปะ คือมันค่อนข้างที่จะปกปิดได้ประมาณนึงเลยอะ เออ อื้อหือ เขาให้งานผิวมาก อยากจะให้มาดูรูขุมขนมากเลยอะมัน มันแบบ เนียนอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโฟกัสก่อน เนี่ย มันเนียนมากอะให้ดูอีกข้าง เห็นปะ อันนี้คือแบบว่าลากมาแบบว่ากึ่งบังคับนิดนึงนะคะ นางนอนอยู่ อ่า เชิญค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะอยู่วดีค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเต็มยศมาก
พลีชีพมากเลยนะคะ
<laughs> นี่นะคะ คือผิวหน้าของของย่าลิกอะเขาจะเป็นคนที่แบบมีรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า ทาไปแล้วมันจะสามารถช่วยปกปิดพวกรูขุมขนได้หรือเปล่านะ เอาด้านไหนก่อน
นะที่แกถนัดอ่ะเออ
ด้านนี้นะ อ่ะ เฮ้ย เนียน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผมนิดนึงค่ะ จับให้หน่อยค่ะผม
อ่ะ
ลอง อ่ะ หันหันให้ใกล้กล้องหน่อยนิดนึง หันตรงนี้ เฮ้ย มันเนียนมากเลยเองดูดิ เองดูผิวหน้า เห็นปะ
มองไม่เห็น
แล้วหน้าเองเป็นคนผิวหน้ามันด้วยอะ พอแบบทาไปอะ เดี๋ยวจับก่อน ความมันหายไปเลยนะคะ แล้วก็มันยังให้ความเป็นผิวอยู่อะ มันไม่ได้หนาเกินไป เดี๋ยวต้องถามความรู้สึกของของยุก่อนว่า เออ ทาไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อันนี้ผิวย่าของย่าลิกอะเขาจะขาวกว่าลิกนะ แต่ว่าเขาใช้แล้วก็พอดีกับผิวเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ผิวโทนเหลืองนะคะ คือถ้าเกิดใครที่มีสีผิวออกโทนแดงก็ลองใช้สีศูนย์สามดู เพราะว่าเบอร์นั้นน่ะมันจะเหมาะคนผิวแทนโทนแดงนะคะ อมแดง ก็อยากให้เพื่อนๆที่มีสภาพผิวแบบคล้ายๆกับยุไง จะได้แบบว่าเออเห็นว่ามันแป้งมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โชว์เห็นไหม นี่นะคะ อันนี้ ลงไปแล้ว เห็นไหมจะเห็นว่ารูขุมขนมันดูแบบเบลอไปด้วยเนาะ แล้วก็หน้าดูผ่องขึ้นนี่ข้างไม่ได้ลง นี่ อ่ะ มองหน้าตรงๆสิคะ เฮ้ย พอดีกับผิวเลยเห็นปะ หน้าเองดูสว่างขึ้นนิดนึงจับดูเป็นไงชอบไหมลองจับผิวดู
อืม เออ
ความมันหายไปเลยอะ อืม
นิ่มดีเนาะ
เออ
ไม่ค่อยสาง
ดีงามอ่ะ มา เดี๋ยวเรามาลองข้าง ข้างหนึ่งเป็นแบบคอนซีลเลอร์ดูนะคะ นี่นะคะ ลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองแป้งดูซิว่าถ้าเกิดทับพวกคอนซีลเลอร์ไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็ข้างนี้นะคะ ลิกจะมีรอยเห็นปะ รอยสิวที่คราวที่แล้วอะคลิปก่อนที่ลิกพูดอยู่ว่าลิกน่าจะแพ้โฟมล้างหน้า เออเนี่ย กดออกไปแล้ว มันก็เลยเป็นรอยดำอยู่ เดี๋ยวจะลองกบดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แทบไม่ค่อยเห็นรอยเลยนะ แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่นิดหน่อย แต่เขาสามารถเบลอพวกรอยดำได้อะ อ่ะ นี่นะคะทาเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างอ่ะให้ดูเลยข้างที่ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เห็นไหมมันจะยังคงเห็นความแบบเป็นรอยคล้ำอยู่นะคะนี่แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะเขาสามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็มันรู้สึกแบบมันไม่เหมือนคนลงแป้งหนาๆมันมีความรู้สึกแบบเออมันให้แบบให้เป็นผิวอยู่อะค่ะแล้วก็จับแล้ว smooth นะส่วนข้างนี้นะคะเห็นไหมพอเราลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วเราตามด้วยแป้งก็จะเห็นเลยว่ารอยดำมันหายไปนะคะเออ โอเคมากเดี๋ยวขอทาคอก่อนจะได้กลมกลืนนิดนึง นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองข้างนะคะจะเห็นได้เลยให้ดูผิวใกล้ๆเลยคือเขาสามารถแบบปกปิดพวกรูขุมขนได้แล้วก็เนี่ยตรงร่องจมูกก็ไม่ได้เป็นคราบอะไรนะคะคือแบบโอเคมากแล้วก็ เอ่อลิจะมีความมันแถวจมูกกับหน้าผากนิดหน่อยซึ่งจับไปแล้วเนี่ยความมันก็หายไปด้วยนะคะ เออ คือมันให้งานผิวดีอะแล้วมันก็ปกปิดได้แบบโอเคมากเลยและสีมันก็ไม่ได้เพี้ยนนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าลิก็ชอบเจอแป้งที่มันจะออกไปแบบทาแล้วขาวอะแล้วก็เทาๆนิดนึงด้วยแล้วก็จะมีความแบบทำให้หน้าหมองหน้า drop นะซึ่งอันนี้ทาแล้วแบบรู้สึกว่าหน้ามันดูแบบ สว่างขึ้นแบบแบบเหมือนปรับสภาพผิวให้มากกว่านะคะไม่ได้ดูแบบว่า เออไม่ได้ดูเทาเนาะก็ญาติลิกกลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้ไปคุยโทรศัพท์มาอะ
อือหือ
มาบอกความรู้สึกดิเมื่อกี้ทาไป
ไปส่องกระจกมาสวย
ใช่ปะ
เออสวยชอบชอบ
ชอบเลยดิ เอากลับไปไหมล่ะแล้วเดี๋ยวข้าไปซื้อใหม่
เอาเอา
เอาใช่ปะอ่ะเดี๋ยวจะให้ญาติลิกลองแบบใช้คอนซีลเลอร์ด้วยนะคะแล้วก็ลองลงแป้งดูว่าเป็นยังไง
เออ
โอเคอ่ะเองเองลงแป้งเองไหม
การแต่งหน้าขั้นเทพมาก
ลงเองดีกว่าอ่ะจะได้แบบว่า นั่นได้ด้วย
ดูสิ
อ่ะให้กล้องให้กล้องให้กล้องเอาข้างที่ยังไม่ที่ สภาพผิวหน้าของของญาติดีนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบมีผิวหน้ามันใช่ป่ะหน้ามันเนาะ
หน้ามันรูขุมขนกว้าง
อืมแล้วก็มีรูขุมขนกว้างด้วย
หยับกล้านหน้าด้าน
<laughs> เราบำรุงกันได้ เป็นไง
เออดีว่ะ
มันปกปิดรูขุมขนแบบ เท่าที่มองเนี่ยมันไม่คาบเลยอะเองปกติถ้าเกิดคนที่รูขุมขนกว้างอะมันจะแบบมันจะลงมันจะตกร่องมันจะเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่วอกเนาะเออ อืมอืม
เอาไปทั่วทั่วอย่างจมูกยังไม่ทั่วเลยหาจมูกด้วย
เออ
หน้าก็ไม่วอกด้วยอะ
ไม่วอกเนาะกำลังดี
คือคืองงที่ว่า เองผิวขาวกว่านิดนึงแต่ใช้แล้วโอเคอะ
ใช่ใช่
เออไม่วอกเลยอะ เหมือนกับว่าเขาปรับแล้วมันให้เข้ากับผิวของเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
อืม
เราก็มาสรุปกันนะคะว่าแป้งอันนี้เนี่ยใช้แล้วรอดหรือเทานะสำหรับลิงนะคะใช้แล้วคือรอดนะคะ ไม่เทาเลยนะทาแล้วมันแบบมันพอดีกับผิวเลย แล้วก็เขาสามารถปรับให้ผิวของเรามันดูผ่องขึ้นมานิดนึงด้วยนะ แล้วตัวเนื้อแป้งเนี่ยมีความเนียนนะคะ คือมันมีความแบบเนื้อหนานิดนึง แต่ว่าเป็นแบบเนื้อที่พอเราจับไปกับผิวอะมันยังให้ความแบบเป็นผิวอยู่นะคะ มีความ smooth นะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ไม่ตกร่องเลยนะ
อืม
แล้วก็สามารถดูดซับความมันได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหน้าของย่าลิกเขาก็หน้ามันนะ อืม
อืม
เดี๋ยวเราให้ย่าลิกสรุปด้วยว่าเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆก็ชอบนะเพราะว่าถ้าเทียบกับอ่า counter brand บางตัวบางบางบางแป้ง
อืม อืม อืม
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองหามาใช้กันดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยใช้แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองไปหามาใช้กันดูแล้วกันนะ แล้วก็ไว้มาบอกกันด้วยนะคะ ว่ารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าของลิกนะคะ ลิกจะลอง cushion นี้ให้ดูบอกไว้ก่อนนะคะ เป็นของ แม็ก นะ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เลยนะคะ ก็รอดูในคลิปต่อไปนะคะ จะได้เอามาลองกับแป้งอันนี้ด้วยนะ เพราะว่าไอ้ cushion เนี้ยเขาบอกว่าสามารถทาทับกับแป้งได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้าติดตามชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ